วันนี้พบกับตลาดเขียววันพุธ ของอำเภอละหานทราย ตลาดมีทุกวันพุธ มาพร้อมมาตรการควบคุมโควิด เหมือนกับทุกๆที่ครับ อืม ข้างหลังเรานี้ปลาแดกครับปลาแดก ปลาแดกครับ รอคิวแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อน้ำเป๊ปซี่ นั่นนั่นเพื่อนเราครับ นี่มีคนทักด้วย ถ่ายไปลงเพจครับ ส้มครับส้มน่ากินมากเลย เดี๋ยวจะ วกกลับมาซื้อ สมจิตซาลาเปาไหมครับ เสียงเพลงนี้มาจากไหนเอ่ย นี่ไงเจ้าของเสียงเพลงครับ นี่ นักร้องเรา นักร้องก็เพื่อนเราครับ โอ้โหได้อารมณ์มากเลย เพื่อนอ้วนนะครับเพื่อนอ้วน
ไม่แต่ไม่ต้องสัมพันธ์เธอ
เพื่อนอ้วนขายไข่อยู่ที่ตลาดเขียวนะครับ บุญชูเจยตุน เพื่อนกันตั้งแต่ปสองเลย
จะเก็บเธอไว้ให้ สุดใจ
สวดๆ เพื่อนอ้วนครับเพื่อนอ้วนขายไข่ มาอุดหนุนกันได้นะครับ อ๋อองุ่นองุ่น
ซอสพริกไทยเพิ่มไหมคะ
แมลงครับแมลง เค้ก ฉันยังเด็ดเดี่ยว ทางจะคดเคี้ยว สั้นเสียวฉันยังมุ่งไป ผักสวยครับผักสวยน่ากินมากเลย หมดแล้วร้านนี้หมดแล้วหมดแล้ว ขนมหวานครับขนม ขนมไทย โอ้ขนมสำลี อ่าอะไรเนี่ย แซลมอน ตับไก่ย่าง ปลาส้ม ผลไม้ครับผลไม้ โอ้เสื้อผ้าครับเสื้อผ้า นี่ท้ายตลาดแล้วครับผม ครึ่งทางแล้วครับ อันนี้อะไรเอ่ย ขนมจีนขนมจีนครับ เสื้อผ้าครับปลาทูเออ อ่าพริกมะเขือพริกมะเขือกระชาย อ่าไส้กรอก ขายผักขายสลัด ปลาครับปลาตัวเบ้อเริ่มเลย ปลาหลดก็มี ของหวาน ของหวานของหวาน มีพริกมีผัก โอ้ยพริกแดงจังเลย สามลูกครับกี่บาทครับ
เอาสามสิบบาทค่ะ
ครับ
ลดให้ค่ะ
ครับขอบคุณครับชวบเป็นสามลูกครับ ครับ อ้าวเจอมะพร้าวด้วยกัน อืม กุ้ยช่าย ผลไม้ หลายคนเบียดเสียดข้างใน ที่ยังไม่แน่นเกินไป ยังเหลือเผื่อไว้ที่หนึ่ง คุณลอยครับคุณลอย ทุกคราวข้ามไป ไม่ว่ากับสาว โอ้แม่ค้า ขนมไทยครับขนมเจ้าเก่าครับ เจ้าดั้งเดิมของละหานทราย ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าแล้วนะ เป็นเสือตัวที่สิบเอ็ด เสือสิบเอ็ดตัว มีที่มาจากอะไรไม่รู้นะ ทำไมสิบเอ็ดตัววะ อ๋อเครื่องจอม อ๋อขนมเปี๊ยะ ถังทอง แล้วก็ข้าวสารครับ มีมะพร้าวเผาอยู่หลายเจ้านะ โอเคครับจบแล้วครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ